ดีครับดีครับครับวันนี้ จัดเต็มนะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับ M191 จะเป็นสไตล์ Kimber นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดก็เป็นของเดลเวลนะครับรุ่น302นะครับผมอันนี้ก็จะมีของแถมให้หมดของเล่นนะครับนี่เอา2,200นะครับผมก็ได้แก๊ส1กระป๋องนะครับผมแล้วก็รุ่นนี้5เลยนะเป้า10แผ่นนะครับเดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูก่อนนะครับผม ไปอย่างไวเลยนะครับผม โอเคนะครับน้ำหนักคือนี่เป็นเหล็กทั้งกระบอกนะครับหนามากสวยงามด้วยนะครับก็885นะครับผมดูใกล้ได้ฮะ สุดยอดนะครับน้ำหนักเยอะนะฮะเกือบเท่าของจริงนะฮะ ครับนี่เป็นระบบแก๊สเนาะแก๊สกระป๋องครับนี่ในกล่องก็จะมีนี่แถมให้นะครับลูกสูบนะครับแล้วมีไม้สามกล้องแล้วกล่องด้วยนะครับเดี๋ยวการทดสอบความแรงด้วยนะครับผมนี่ฮะ กล่องนี้จะล็อกได้นะครับเป็นแบบไฮคาปานะครับเป็นรุ่นพิเศษนี่จะยิงไม่ได้นะครับผมเป็นไก ไอ้นกเงินนะครับไกก็เงินนะฮะ ลำกล้องเงินนะครับผมนี่ก็ถ้าบีลองยิงไม่ได้ครับถ้าบีลองก็ยิงได้ครับผมโอ้โหความแรงนะครับ241ก็เข้าสนามไม่สบายนะเดี๋ยวเอาใหม่อีกทีฮะ นะครับ323กำลังจะเข้าที่นะครับ318นะครับผมโอเคครับก็ถือว่า ความแรงก็เป็นมาตรฐานนะครับผมของดับเบิลนะครับเดี๋ยวก็ทดสอบในสนามได้นะครับผมเติมแก๊สกันนะครับลุยนะครับพร้อมลุย ครับ นะครับเตรียมเลยนะครับผม ไปเลยครับ นี่ก็ล็อกก่อนครับเพื่อความอันตรายครับใส่ซองด้วย ซองก็มีขายนะครับผมนี่เราก็พร้อมหมดครับโอเคครับลุยนะครับผม ต้องระวังด้วยนะครับตรงนี้ ระวังพร้อมกด ยิงศูนย์ แต้มขาวสวยงามมากดูเหมือนจริงนะฮะมีกระสุนแต่งด้วยนะฮะ คือเป็นรุ่นสวยงามเนาะเป็น นะครับ พร้อมเคเปอร์นะครับ ครับสนใจก็ทักมานะครับรุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้มาครับโอเคครับพร้อมยิงเลยครับผม โอ้แม่นนะครับ ไม่เหลือนะครับผม แรงนะครับผม สองไม่เหลือนะครับโอเค ดีนะครับผม ดีนะครับ โอเคแม็กสไลด์ กดแม็กสกิน เตรียมแม็กสกินใหม่ เริ่ม เก็บแม็ก ยิงต่อนะครับผมก็เป็นเหล็กนะครับ ผมว่ามันน่าเล่นนะครับเป็นสุดยอด ยิงยากนะครับผมเอาเป็นดำนะครับ โอ้โหเรียบร้อยโอเคนะครับกดแมกกาซีน กดแม็กมี เราสามารถเล่นได้หลากหลายนะครับมันมีหลายแม็ก ครับยิงต่อ โอ้โห ผมตั้งเอาได้ล็อก ใช่โอ้ดีโอ้โหโอ้โห ใส่แม็ก ลูกดกได้นะครับผมสบายมากเลยนะครับ ครับเตรียมลุยเลยครับ นะครับผม โอเคนะครับสุดยอดนะฮะ <laughs> ก็ทักมานะครับสนใจร้านมีการเราพร้อมส่งนะครับรุ่นเคเปอร์นะครับอย่างของดับเบิลนะครับ302นะฮะก็2002พร้อมเล่นนะครับผมสนใจช่วยแชร์ช่วยติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ